ลูกตั้งหกคนมีการศึกษาสูงด้วยนะครับแต่ไม่ให้ความช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ติดไม่ได้ติดต่อกลับมาเลยนี่เป็นภาพข้อความที่ออกมาทำให้คนสนใจกันเยอะนะครับว่าเอ๊ะทำไมลูกทอดทิ้งพ่อแม่อย่างนี้เหรอกระทรวงพัฒนาสังคมและก็ความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะต้องเข้าไปช่วยดูแลอย่างไรหรือไม่วันนี้กระทรวงท่านก็แจ้งไปยังให้กรมพัฒนาสังคมและก็สวัสดิการซึ่งมีหน้าที่ให้การช่วยเหลือนะครับซึ่งตามระเบียบนั้นจะต้องมีคนร้องเข้ามาครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะลงไปพื้นที่ไปสืบหาข้อเท็จจริงถ้าเดือดร้อนจริงก็จะให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก็ไปก่อนกันละกันครับถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งการช่วยเหลืออื่นๆนะครับจะเป็นไปตามกระบวนการตามขั้นตอนดังนั้นนะครับผู้ที่มีข้อมูลก็ขอให้มีการแจ้งที่อยู่สามารถติดต่อนะคุณตาวีรยุทธ์ไปได้
อืม อืม
นะครับสามารถที่จะโทรศัพท์ไปแจ้งที่สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตอนนี้เห็นแต่ภาพเท่านี้ครับไม่รู้ว่าตัวตนจริงอยู่ที่ไหนอย่างไรท่านติดต่อไม่ได้ครับอืม
อ่า อืม อืมค่ะก็เข้าใจว่าเช้านี้ท่านก็คงจะออกมาทำมาหากินตามปกตินะคะขับรถแท็กซี่ใครที่ขึ้นรถแท็กซี่ไปเจอคุณลุงนะคะวัย
อ้าวครับ
แปดสิบสอง ปีดังกล่าวนี้ก็ขอให้แจ้งไปทางพมอย่างที่คุณสวิทย์ได้เรียนไปให้ทราบนะคะเรามาตามต่อกันในช่วงนี้นะคะกับพระรามเก้าหน้าหนึ่งน้องกายสวิทย์ค่ะ
อืมครับ อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีพี่แดงพี่สุวิทย์
อ่า
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับกายครับ
มาติ
ะ
อืม
ดตามพระรามเก้าหน้าหนึ่งกันต่อนะฮะต้องจับตาวันพุธนี้จะมีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่นะครับ
อ่าค่ะ
อ้าวเหรอครับ
แล้วอืม
อ่ามาติดตามกันนะครับ
อืม
อืมค่ะ
มาติดตามพระรามเก้าหน้าหนึ่งกับผมสวิทย์ลีละพงศ์วัฒนานะครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยการแต่งตั้งผบตรนะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติจะมีวาระพิจารณาแต่งตั้งผบตรคนใหม่ต่อจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วในวันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับไปดูภาพหน้าหนึ่งการของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับบิ๊กตู่หัวโต๊ะถอกกตช.ตั้งผบตรเป็นคนละปีสพัฒน์สมยศก่อนเอกต่อคิวนั่งหลังลุ้น ยี่สิบ สิงหาคมเคาะนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีตัวเต็งสองท่านด้วยกันซึ่งคาดว่าจะขึ้นมาเป็นผบตรคนใหม่นะครับนั่นก็คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์และพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับที่ถูกจับตาว่าเป็นคู่แคนดิเดตและถูกจับตาว่าจะเป็นหนึ่งในผบตรคนต่อไปสำหรับพลตำรวจเอกนั้นเนี่ยนะครับมีอาวุโสเป็นอันดับหนึ่งครับแล้วก็มีประสบการณ์คุมด้านงานป้องกันปราบปรามงานสืบสวนสอบสวนในหลายยุคหลายสมัยครับแล้วก็ท่านเองก็ทำคดีสำคัญมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ท่านไม่ใช่เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจขณะที่พลตำรวจเอกสมยศนั้นนะครับมีผลงานโดดเด่นในช่วงนี้เลยนะครับหลังจากที่คสช.ก็ได้มีการมอบหมายคุมงานด้านความมั่นคงท่านเองก็ได้รับความไว้วางใจจากคสช.นะครับมีผลงานจับกุมหลายคดีความมั่นคงที่คสช.ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นคดีอาวุธสงครามก่อความไม่สงบหมิ่นสถาบันและก็ต่อต้านคสช.นะครับโดยทั้งสองท่านเองก็คาดว่าจะเป็นขึ้นมาเป็นผบตรคนใหม่แล้วก็จากแหล่งข่าวเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับที่ทำให้ไม่เป็นเรื่องของความแตกแยกกันเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่จะให้พลตำรวจเอกสมยศ เป็นผบตรก่อนนะครับซึ่งท่านเองเนี่ยจะเกษียณอายุราชการในปีห้าแปดก็ให้ท่านขึ้นเป็นผบตรก่อนหนึ่งปีจากนั้นปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะให้พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ซึ่งจะเกษียณอายุราชการในปีห้าเก้าขึ้นเป็นผบตรต่อจากพลตำรวจเอกสมยศเพื่อความปรองดองในหมู่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับก็ต้องจับตาดูทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็กตชทุกคนว่าจะตัดสินตัดสินใจเลือกใครนะครับ จากหนังสือพิมพ์มติชนนะครับเราไปต่อกันด้วยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันบ้างนะครับเป็นเรื่องสลดครับเป็นภาพของคุณพ่อนะครับโดยคุณพ่อเนี่ยเมาฮะแล้วก็พาลูกชายไปด้วยวัยสามขวบเองนะครับปรากฏว่าไปชนมาตรวัดน้ำครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับที่กรุงเทพนี่แหละฮะอยู่ที่พื้นที่สน.หนองค้างพลูบริเวณเขตหนองแขมนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองท้ายซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบแยกสิบสี่ทับ